สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหตลาดแบบนี้มีหุ้น อะไรมาแนะนำแฟนๆบ้างคะ
มี ครับตลาด จริงๆแล้วถ้าดูสัญญาณกราฟเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืม ไม่ค่อยดีเหรอคะ
มันเปิดสูงแล้วก็ปิดย่อลงใช่ครับ เปิดสูงปิดย่อลงเนี่ยสัญญาณกราฟโดยรวมมันไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ หุ้นที่จะให้วันนี้จริงๆแล้วชอบตัวแม่
<laughs> ตัวแม่
แต่ว่า บรรยากาศตลาดแบบวันนี้หรือแบบในวันพรุ่งนี้เนี่ย ตัวลูกจะเป็นตัวที่น่าเล่น
ค่ะ
เพราะว่า ตัวลูกมันจะสามารถจะเหวี่ยงตัวได้เยอะกว่านักลงทุนสามารถจะสร้างกำไรจากการได้ดีกว่า
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูลูกให้ดูดูแม่ก็ต้องดูลูกด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวที่จะชอบวันนี้เนี่ย ก็คือตัว iFEC
ไอเฟก
ว 2ครับ
ว2
ครับว2นะฮะ
ค่ะ
เหตุผลเพราะตัวแม่เนี่ย ตัวแม่ตอนนี้น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าตัว iFEC เนี่ยตัวแม่เนี่ย
ค่ะ
จะโอเปเรตนะครับโรงไฟฟ้า หลายโรงครับในช่วงจากตรงนี้ไป
อืม ค่ะ
นะครับ ก็จะมี หลายที่เลยล่ะที่ iFEC
อืม
ในปีนี้ที่จะได้ออกมาค่อนข้างเยอะทั้งทางภาคใต้นะครับพลังงานลมแล้วก็ที่ต่างประเทศที่เวียดนาม
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า iFEC นั้นได้ค่าชดเชยจากตลาดทีวีมา860 ล้านครับ
อื
ตรงนี้คิดเป็น43
ม
สตางค์ครับค่อนข้างเยอะครับเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยมูลค่าก็8 บาทเข้าไปแล้วนะฮะคิดเป็นมูลค่าในตลาดก็8
ค่ะ
บาทเข้าไปแล้วยังไม่นับรายได้ที่เกิดจากโรงไฟฟ้าอีกครับเพราะฉะนั้นถ้ามองอย่างนี้ผมว่า
ค่ะ
iFEC ถึงจุดที่น่า
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบรรยากาศแบบนี้มาต้องมาเล่นลูกครับนะเพราะฉะนั้นเอาตัว iFEC ว2ไป
ว 2
ติดไม้ติดมือกลับไป แนวต้านนะครับบาท30ครับ
ค่ะ ต้านบาท30 ค่ะ
iFEC ว2เนี่ยมีอัตราเร่งสูงนะครับอัตราเร่งสูงกว่าตัวแม่6 เท่านะฮะ
อืม
ถ้าแม่ขึ้น 1% ลูกขึ้น 6% นะครับถึงบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเล่นได้ค่อนข้างดีแล้วแนวหนี
ค่ะ
iFEC ว 2นะครับถ้าราคาหุ้นหลุด
นะ <laughs> ค่ะ
1.07 ยอมหนีนะครับ
1.07
ครับแนวต้าน
อืม
1.30 ครับ
ต้าน 1.30
ครับ พอกลับบ้านกันครับ iFEC ว2
ไอเฟกว2
ครับผม
<laughs> ค่ะวันนี้มีตัวเดียวเนาะ
ครับ มีตัวเดียวครับ
ได้ค่ะพี่เด็กนะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ